สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้นะครับ ผมก็ได้มางานเปิดตัวของ Acer นะครับ โดยที่อยู่ในมือผมนี้ก็จะเป็น Acer Iconia Tab แปด นะครับ เป็นแท็บเล็ต Windows นะครับ ขนาด แปด นิ้ว ราคาประหยัดด้วย ตัวนี้เปิดมาที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ตรงนี้ก็ก่อนอื่นก็ดูพูดดูในเรื่องของรายละเอียดรอบตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับน้ำหนัก สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ตัวเครื่องก็ค่อนข้างบางอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ มีขอบด้านข้าง วัสดุนะครับทำมาจากพลาสติกนะครับ มีการเล่นลวดลายตัดขอบ นะฮะ โอเค ด้านหน้านะครับ นี่กล้องหน้ามาพร้อมความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับ นี่ก็โลโก้ ด้านข้างฝั่งนี้เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ด้านล่างก็เช่นกัน มาที่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม volume นะครับ เพิ่มลดเสียง ด้านบนนะครับอ่าน่าคลิก อันนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร อันนี้เป็นช่องเสียบไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ช่องเสียบไมโคร เอส ดี card นี่ครับ ด้านหลัง ฝาหลังที่บอกว่าเป็นพลาสติกนะครับ ผิวก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเขียงหยาบๆหน่อยนะครับ จับแล้วก็ไม่ลื่นดี กล้องนะครับมาพร้อมความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ด้านล่างนี้เป็นลำโพงนะครับ เป็นแถบยาวไปเลย โอเค ในส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกคือมาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย เป็นจอแบบ ไอ พี เอส ส่วนสเปคก็นี้นะครับ ดูหน้านี้เลย แนวนอนนะครับ นี่มาพร้อมกับ Intel Atom นะครับ แซด สามเจ็ดสามห้า จี นะครับ เป็น ซี พี ยู แบบ Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดสามสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ให้แรมมา หนึ่ง กิก เป็น Windows แปดจุดหนึ่ง แบบ สามสิบสอง บิต นะครับผม ก็ตัวนี้รายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ขนาด สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะแถม Microsoft Office สามหกห้า นะครับ แล้วก็ Acer Cloud มาให้ กล้องเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหม
บอกแล้ว
อ๋อ โอเค ก็นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็มาลองดูว่าการใช้งานคร่าวๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หน้าจอโดยเผินๆก็เป็นจอ ไอ พี เอส อะนะ ก็คมชัดดีนะครับ แล้วก็ลองดูกล้องกันนิดนึงนะครับ ว่ากล้องเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับ กล้องหน้า สองล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนกล้องหลังนะครับ ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล โอเค อันนี้เขาปิดไฟพอดีนะครับ มืดเลย นี่ครับ อันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ไว้ยังไง เดี๋ยวเราได้เครื่องไปรีวิวเมื่อไหร่ก็จะรีวิวกันให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ